คืนนี้นะคะเราจะไปนอนกันแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก3 ทุ่มนะคะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เราจะต้องนัดคุณหมอไปส่องกล้องที่กระเพาะอาหาร
Morning ค่ะ เช้านี้ เราตื่นกันมาตี 5:30นะคะ เพื่อที่จะไปโรงพยาบาลกันคุณหมอ วันนี้นัดประมาณ6:30นะคะ เพื่อที่จะไปตรวจโควิดก่อนที่จะส่องกล้องนะคะ คือช่วงนี้เขาจะมีนโยบายออกมาที่ว่าถ้าเกิดใครจะต้อง ทำอะไรเกี่ยวกับปากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องตรวจโควิดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งตัวโควิดเองค่ะ มันก็จะต้องรอผลระยะหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตรวจโควิดกันก่อนเลย
มาโรงพยาบาลตอนเช้าก็คือเงียบมาก
คือบางแผนกยังปิดอยู่เลยนะคะ โอ้มืดจังเลย มาเช้าไปใช่ไหม ติดต่อใคร ก็คือต้องรอก่อนนะคะ เจ้าหน้าที่ยังไม่มีใครมาเลยจ้า ตอนนี้ก็คือลุกไหวแล้วนะคะ หลับไปไวมากเนี่ย อากเป็นแผล น่าจะเกิดจากอาการง้างนะคะ ปากเป็นแผลเลย แล้วก็กินได้แล้วนะเดี๋ยวไปรับยากันข้างล่างนะคะ
ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ จะสรุปให้แล้วกันนะคะว่า โรคที่เป็นหลังจากส่องกล้องแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เป็นนะคะ อาการเนี่ยมันก็เริ่มจากการที่ปวดท้องนะคะ แล้วก็ เหมือนอาการเหมือนคนท้องเสียถ่ายแบบเยอะมากเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก10รอบอะไรเงี้ย คือกินปุ๊บถ่ายกินปุ๊บถ่ายนะคะ แล้วถ่ายเยอะๆอย่างนั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่าถ่ายแค่ 2-3 วันแบบคนท้องเสียเราก็จะแบบอาหายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคะ เราอะก็คือเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เข้าห้องน้ำแบบถี่ๆ แล้วก็เหมือนคนอุจจาระไม่สุดนะคะ แล้วก็ไปหาหมอมารอบแรกนะคะ หมอก็บอกว่าเอ๊ะไปกินอะไรมาแบบผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งลำไส้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราติดเชื้อนะคะ หมอก็ให้ตัวยาแบบเหมือนยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้มากินก่อน เราก็กินยาไปรอบนึงนะคะ ก็มันเป็นย เกี่ยวกับ เรื่องลำไส้อะไรพวกนี้เรื่องแบบเหมือนช่วยปรับสมดุลของลำไส้กระเพาะอะไรพวกนี้นะคะซึ่งยาเนี้ยกินแล้วมันทำให้ง่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องกินตอนกลางคืนกินได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติถ้าหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องมาพบหมอก็ได้แล้วช่วงนั้นมันก็เหมือนจะดีขึ้น ก็เลยไม่ได้ไปพบคุณหมอต่อนะคะแล้วก็เว้นช่วงไปประมาณสัก2อาทิตย์นะคะมีอยู่วันหนึ่งนะคะก็อยากกินน้ำผลไม้ปั่นก็เลยไปทำน้ำส้มปั่นกับผลไม้อย่างอื่นด้วยนะคะแต่ใส่ปริมาณน้ำส้มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเสร็จแล้วคืนวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าปวดท้องปวดมากๆนะคะแล้วก็ท้องตึงคือพอกดลงไปเนี่ยเลยท้องตึงเหมือนคนท้องบวมอะค่ะท้องบวมแล้วก็ท้องตึงมากแล้วก็เหมือนในท้องอะมีแต่ลมแบบลมเยอะมากทั้งแบบทั้งตดทั้งเลออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอผ่านไปสัก 2-3 วันมันก็ยังปวดอยู่นะคะแล้วก็พอดีเรามีนัดกินข้าวกับที่บ้านนะคะก็ไปกินน้ำชา น้ำส้มสั่งมะนาวอะไรพวกนี้ค่ะก็คือกินแบบพวกนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นโรคกระเพาะอะค่ะจริงๆเนี่ยก็คือควรที่จะหยุดพวกชากาแฟ นมต่างๆนะคะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ท้องเราเนี่ยเกิดกรดนะคะโดยเฉพาะยิ่งอย่างยิ่งชาเลยเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่าท้องยังบวมมากอยู่แล้วก็เกิดลมเกิดแก๊สตลอดเวลานะคะแล้วก็ท้องบวมแบบเหมือนคนท้องเลย เราก็เลยไปหาหมออีกรอบหนึ่งนะคะไปถึงนะคะหมอเขาก็ถามว่า เราปวดท้องตรงจุดไหนนะคะเราก็จะกดท้องนะคะตามจุดต่างๆเพราะว่าบางทีเขาจะกลัวว่าเราจะเป็นไส้ติ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นส่วนอื่นๆนะคะแล้วก็มีเช็คในเรื่องของการเป็นมะเร็งต่างๆด้วยถ้าปวดตรงส่วนล่างอะค่ะมันก็คืออาจจะเป็นลำไส้นะคะแต่ของเราอะปวดตรงช่วงบนนะคะตรงช่วงลิ้นปี่ตรงแถวๆตรงข้างบนเนี่ยมันจะแบบแน่นๆพอกดลงไปแล้วมันจะเจ็บกว่าเดิมอีกนะคะหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นที่กระเพาะแล้วนะคะก็แนะนำว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือการส่องกล้องนะคะเพื่อให้รู้ไปเลยนะคะว่ากระเพาะเราเป็นอะไรนะคะเพราะว่ามันจะมี2ส่วนก็คือบางทีเราจะเกิดแผลในกระเพาะอาหารนะคะหรือว่ามันอาจจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะการรักษาแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะเราจะได้รู้ว่าควรที่จะต้องรักษาแบบไหนที่ถูกวิธีที่สุดแล้วหมอก็นัดส่องกล้องอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งในช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะก็ต้องตรวจโควิดด้วยนะคะเราก็ทำการนัดหมอมาในวันเสาร์ที่เราที่จะมาหาหมอนะคะเราก็ กินอาหารแบบโอเคขึ้นงดชางดของเปรี้ยวๆอะไรทุกอย่างนะคะซึ่งแปลกมากคือเราอะ เป็นคนชอบกินน้ำมะนาวน้ำส้มมากๆนะคะแล้วปกติกินเกือบทุกวันแล้วซึ่งตอนนี้ถ้ากินเข้าไปมันจะเป็นกรดใช่ไหมคะน้ำชาอย่างเงี้ยก็กินไม่ได้เลยนะคะคือต้องกินแต่น้ำเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นน้ำหวานอะไรพวกนี้ยังกินได้อยู่ร้านอาหารนึงคือจริงๆเราชอบน้ำมะนาวร้านนึงมากนะคะซึ่งแบบไปทุกครั้งต้องสั่งเราก็คิดว่าเอ๊ะโอเคมันน่าจะดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่เป็นไรนะคะพอกินเข้าไปค่ะรู้เรื่องเลยค่ะปวดท้องมากวันนั้นนะคะ มีเมื่อวานนี้นะคะแอบกินน้ำอัดลมไป1คำเองนะคะแค่1คำนะคะขอย้ำวันนั้นก็คือเมื่อวานก็คือแบบท้องเริ่มแบบปวดท้องอีกแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้อยากปวดท้องอะค่ะก็คืออยู่ที่ตัวเองเลยนะคะว่าเราอะจะมีการควบคุมอาหารมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็มีสลับกินแบบของทอดอะไรอย่างเงี้ยยังพอมีอยู่บางมื้ออยู่นะคะเพราะว่ายังตัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่จริงๆก็ควรทานอาหารอ่อนเป็นหลักนะคะซะส่วนใหญ่ก็จะดีมากค่ะการเตรียมตัวก่อนที่จะส่องกล้องค่ะของเราส่องเฉพาะกระเพาะนะคะก็สิ่งที่ต้องทำก็คืองดแค่น้ำอาหารนะคะก่อนเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้เท่านั้นเองไปตรวจโควิดแต่เช้านะคะเพราะว่าผลโควิดเนี่ยมันจะต้องใช้เวลารอประมาณสัก1ชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นนะคะของเราก็คือไปคิวแรกเลยก็เลยวันนี้ก็คือได้แบบเร็วมากนะคะตรวจเสร็จปุ๊บยังไม่ทัน1ชั่วโมงเลยก็คือได้คือให้เราไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มานอนเปลี่ยนชุดเป็นชุดของโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เจาะแขนเจาะมือสิตรงหลังมือนะคะก็จะมีเข็มเสียบคาไว้อยู่นะคะแล้วก็จะมีน้ำเกลือเนี่ยวิ่ง อะไรไว้ก่อนนะคะก็ทุกอย่าง step อะค่ะมันค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะคะพอเจาะเสร็จปุ๊บนอนพักแป๊บหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมาเข็นเราไปที่ห้องผ่าตัดนะคะมันก็ขึ้นไปนอนบนเตียงพอขึ้นนอนบนเตียงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเข็นเราเข้าห้องผ่าตัดไปก็จะเห็นอุปกรณ์ผ่าห้องผ่าตัดเยอะแยะมากมายนะคะ
เขาจะมีเรื่องการพ่นยาชาไปที่คอด้วยค่ะเขาจะมีแบบว่าเหมือนมันเป็นยาชารสชาติแบบขมๆอ่ะแล้วก็ให้เรากลืนลงคอลงไปเลยนะคะ ยาชาลงไปแล้วอะค่ะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราจะรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกนะคะ
นะคะเขาก็จะให้เรานอนเอียงข้างนะคะหันไปข้างซ้ายนะคะแล้วก็จะมีเป็นที่เหมือนที่อ้าปากอะที่ง้างปากนะคะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะก็ให้เรางับไว้นะคะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆลมอะค่ะเป่าที่หน้าเรานะคะแล้วก็เหมือนพยาบาลเขาก็จะจับแขนเราฝั่งนี้นะคะแล้วเขาก็น่าจะฉีดยาสลบให้เรานะคะตอนแรกก็แบบกังวลว่าเอ๊ะมันจะแบบทำไมมันยังไม่หลับสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พักเดียวเองนะคะประมาณก็คือไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะคะตื่นมาอีกทีนึงก็คือลืมตาขึ้นมานะคะแล้วก็มองนาฬิกามันก็จะแบบเหมือนคนง่วงๆแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะก็น่าจะใช้เวลาประมาณหลับไปประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะมาคุยกับพยาบาลนะคะแบบงัวเงียงัวเงียพยาบาลเขาก็ถามว่าแบบตื่นหรือยังไหวหรือยังนอนอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะก็นอนอีกประมาณสัก5นาที10นาทีได้นะคะก็บอกว่าเอ้ยน่าจะไหวแล้วนะคะพยาบาลก็เข็นออกมาข้างนอกเพื่อที่จะรอรถถามว่าลุกจากเตียงไหวไหมนะคะเพราะว่า เราก็คิดว่าเอ้ยเราตื่นแล้วเราก็น่าจะโอเคนะคะพอลงจากเตียงปุ๊บเท่านั้นนะคะมันจะรู้สึกว่าเหมือนแบบขาลอยๆตัวเบาๆวิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเดินอาจจะล้มได้จากนั้นนะคะรถเข็นก็พาเราไปรับของนะคะที่ตรงการเงินนะคะเพราะว่าเราไปคนเดียวนะคะก็เลยฝากของไว้อยู่ตรงที่การเงินพอรับเสร็จเนี่ยก็คือพาเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะก็เปลี่ยนอะไรเสร็จเรียบร้อยใส่รองเท้าเรียบร้อยนะคะนั้นก็คือไปพบคุณหมอกันอีกรอบหนึ่งนะคะคุณหมอก็บอกอ่ะเป็นยังไงบ้างแบบตื่นแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้เป็นประมาณส่องกล้องมานะคะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ภาพมันอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ก็บอกนะคะว่ากระเพาะโอเคนะคะแล้วก็ลำไส้ก็โอเคนะคะไม่ได้มี ส่วนไหนที่กังวลว่าอาจจะต้องเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นแบบอะไรอย่างอื่นเป็นแผลในกระเพาะที่มันอันตรายถึงน่ากังวลนะคะสรุปค่ะว่าเราเป็นโรคเครียดลงกระเพาะนะคะ คุณหมอก็ถามเลยว่าแบบก่อนหน้านี้ก็คือเครียดหรือเปล่านะคะก็บอกหมอไปว่าเครียดจริงๆก็คือเครียดนะคะแล้วก็หมอเขาให้ คะแนนความเครียดของเราอะค่ะจากที่คุณหมอให้10คะแนนใช่ไหมคะเราก็คือเต็ม10ไปเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าค่อยเครียดเท่าไหร่อะค่ะความเครียดคะแนนความเครียดอะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ประมาณนั้นนะคะซึ่งก็มันทำให้ปวดท้องน้อยลงก็แปลกดีเหมือนกันนะคะก็ยาที่ได้ค่ะก็จะมีเป็นยา ควบคุมสมดุลกระเพาะอาหารซึ่งเขาเปลี่ยนเวลาให้ทานจากตอนกลางคืนเป็นตอนเช้านะคะก็คือเปลี่ยนตัวยาด้วย มียาลดกรดนะคะที่ต้องกินอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันจะมียาแก้ท้องอืดท้องแน่นคือถ้าไม่อืดถ้าไม่แน่นเนี่ยก็ไม่ต้องกินก็ได้นะคะอยู่2ตัวด้วยกัน เราไม่ค่อยได้กินแบบส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราท้องผูกด้วยนะคะพอท้องผูกเนี่ยก็เลยจะต้องกินพวกแบบยาระบายหรือว่าพวกแบบยา อันนี้จะเป็น ต้องกินพวกยาระบายต่างๆพวกนี้ด้วยนะคะที่เราต้องดูแลค่ะเมื่อเป็นโรคเครียดลงกระเพาะนะคะ <laughs> สิ่งแรกเลยค่ะก็คือลดความเครียดนะคะหนึ่งอันดับแรกที่สำคัญมากๆๆๆๆเลยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็จะลืมตัวไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเกิดความเครียดได้นะคะ หลังจากนี้ก็คือต้องลดความเครียดลงนะคะ เพราะความเครียดนะคะมันทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยหลั่งกรดมากขึ้นนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเรา ไม่กินข้าวอย่างเดียวเรากินอาหารไม่ตรงเวลาอย่างเดียวนะคะความเครียดเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมากๆเลยด้วยตัวหนึ่งค่ะรับประทานอาหารในช่วงที่เป็นโรคนี้นะคะก็คือจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะกินอาหารอ่อนๆนะคะงดเผ็ดงดมันงดทอดงดแอลกอฮอล์งดชากาแฟงดนมนะคะงด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนึ่งก็คืองดบุหรี่ด้วยนะคะรวมถึงการที่เราสัมผัสกับคนที่สูบบุหรี่งดควันบุหรี่นะคะก็ต้องงดเหมือนกันนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะเป็นโรคเรื้อรังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลทั้งเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพกายของเราแล้วก็ต้องดูเรื่องสุขภาพใจด้วยนะคะเป็นโรคที่เชื่อมโยงกันมากเลยระหว่างกายใจนะคะเพราะว่าถ้าเป็นทีเนี่ยก็คือปวดท้องทรมานมากๆนะคะไม่อยากให้ใครมาเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแล้วก็ลองไปส่องกล้องดูก็ได้นะคะค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเกิดเป็นทีนะคะส่องกล้องทีเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากๆเหมือนกันนะคะก็ของเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะคะค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วนะคะประมาณเกือบ 29,000 เลยนะคะซึ่งของเราประกันมันคุ้มครองหมดนะคะเราใช้ประกัน2เจ้าแบบก็คือคุ้มครองแบบ สุดๆไปเลยนะคะก็ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกว่าค่อนข้างสูงจ่ายค่อนข้างสูงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่าเป็นดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นอ่ะคือตัวเนี้ยการส่องกล้องอะค่ะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะในการบ่งบอกว่าเราจะเป็นอะไรนะคะเผื่อว่าเราอ่ะจะเป็นโรคอะไรอย่างอื่นนะคะซึ่งเป็นอย่างนี้แล้วเราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งนะคะซึ่งอย่างบางคนเขาก็จะเป็นแบบแผลในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันออกไปนะคะโรคที่มาเล่าสู่กันฟังมาอัปเดตให้กันฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครเป็นก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะแล้วก็ต้องวินิจฉัยตัวเองให้ได้ก่อนนะว่าเราปวดท้องณจุดไหนคุณหมอเขาจะได้วินิจฉัยโรคให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าการปวดท้องแต่ละจุดอย่างที่บอกไปว่ามันปวดแต่ละจุดคือมันเป็นโรคที่แตกต่างกันมากๆมันอาจจะไม่ใช่โรคเครียดลงกระเพาะแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็การใช้ยาหรือการใช้อะไรพวกนี้ก็คือแตกต่างกันมากๆค่ะนี่ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิด เดี๋ยววันหลังมีคลิปอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนจะได้ไม่กลัวเวลาที่จะไปเจอหรือเผชิญเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆบ๊ายบาย